ภาพนี้มีเสียงน็อต วิศรุตโพสต์รัวๆรูปน้องเกลช็อตนี้คุณพ่อแฮปปี้มาก บินลัดฟ้าข้ามทวีปไปถึงประเทศอเมริกาสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่ อารยากับสามีหนุ่มน็อต วิศรุตพร้อมลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกล โดยตลอดทางทริปชมพู่และน็อตนั้นก็ได้ผลัดกันเสิร์ฟภาพบรรยากาศแห่งความสุขให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ เรียกว่าทำเอาใจฟูกับความน่ารักและก็อบอุ่นของครอบครัวนี้จริงๆเลยค่ะล่าสุดน็อต วิศรุตนั้นก็ได้โพสต์ภาพของลูกสาวคนเล็กน้องเกลที่กำลังหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ถ่ายรัวๆทุกช็อตแบบไม่ต้องกัก บวกแคปชั่นสั้นๆว่า Daddy's Joy งานนี้นอกจากยอดไลค์จะพุ่งกระฉูดแล้ว หลายคนนั้นก็ยังเข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามอีกด้วย ภาพมีเสียงเกล ชัดมาก พ่อน็อตมีอารยาสองคนเลยค่ะ เกลร่าเริงเกิน 100% พ่อโพสต์ vs แม่โพสต์ ได้เลยค่ะว่าไปเที่ยวรอบนี้เด็กๆแฮปปี้กันสุดๆไปเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ